มาแล้ว ตื่นเช้ามานางก็จะ survey แบบนี้ อ้าวทำไมวันนี้อารมณ์ไม่ดีล่ะคะคุณลูก นะ ยายเล็ก at YouTube นะคะเพื่อนๆ น้องผักหวานตื่นเช้ามา นางก็จะมาเดินเลาะรอบบ้านอย่างเงี้ย ระวังโดนต้นไม้แม่ลูก ระวังนะ ชอบมาเดินเลาะอย่างนี้อยู่เรื่อยเลย โอ้โห เอาไปไหน จะไปไหน จะไปไหนล่ะคะลูก ระวังโดนต้นไม้แม่ จ้ากลับไปลูกแล้วมันจะเดินต้นไม้แม่ จับไป จับไปเร็วๆเอามาใหญ่เลย เดินเลาะรอบบ้านมาใหญ่เลยโอ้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 ยระวังจะโดนต้นไม้แม่นะลูก เอามามามาเอาจะมาเหรอ เอาตามมาตามมา ไปค่ะ นางจะเดินอ้อมบ้านทุกเช้านะ ตื่นมา เสร็จแล้วก็จะร้องโวยวาย เรียกหาแม่นะ อีกแล้ว จะไปไหนคะลูก จะไปไหน เอ้าเอาเอาไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แม่ไม่ไปเด้อ แม่ไม่ไปเด้อ นี่ แม่จะอยู่นี่ ไปใหญ่แล้ว แม่อยู่นี่นะ มาอยู่นี่นะ มามา มาเร็วเร็วเร็วมาสวัสดีค่ะพี่ๆก่อน มาค่ะ โอ้นี่ไง นี่ไง มาดูเนี่ย มาลูกมา มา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 สวัสดีค่ะพี่ๆก่อน สวัสดีค่ะ พี่จ๋า ถ้าบอกว่าตับแท่ง โอ้โห นางชอบมาก จริงๆแล้ว ให้น้องหมากินตับ เยอะก็ไม่ค่อยดีนะคะ ดูเขาเอานานได้แล้ว เดี๋ยวนี้แก่ค่ะ กระโดดไม่ได้นะ เมื่อก่อนเนี่ยสูงแค่ไหนก็กระโดดได้ไปแล้ว โอ้โห ได้แล้ว หันตูดให้คนอื่นดูเลย ได้ของชอบนะคะ ได้ของชอบกินใหญ่เลย ไม่สนใจใครเลย จ๋า จ๋าไหนลูกไหนไหน จ๋าจ๋า จ๋าจ๋า นี่นี่ไหน ไหนจ๋าจ๋าอยู่ไหน อุ้ยไม่สนใจอะไรเลย ได้ตับแท่งของชอบแล้ว ไม่ได้สนใจอะไรเลย เอ้าเอ้าไหนล่ะ เอ้าเอ้าเอ้าหมดยัง หมดยังลูก หมดยัง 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 หมดแล้ว ยังอีก ยังมีอีก หมดยังลูก หมดยัง หมดยัง หมดไปยัง วิ อร่อยมากไหม เขียวใหญ่เลย อร่อยมากเลยคะ อร่อยมากเลยคะเอาหมดแล้ว หมดแล้วโบเบโบเบเลยโบเบเลยโบเบเลยค่ะ โบเบเลยค่ะ ไหนคนงามอยู่ไหน แม่จะไปดูมะละกอ แม่จะไปดูต้นมะละกอไปไหมมะละกอโตยัง ไปไหมลูก หวานไปไหมไปก่อนนะงั้นแม่ไปก่อนนะ แม่ไปก่อนนะนี่มุ้ยมันยังเพิ่ง ลูกเล็กๆเองยังไม่สมบูรณ์อ้าวมาค่ะมา ตามมาแล้วดูดิจะไปไหน แม่จะไปดูมะละกอต้นนั้นน่ะมันโตยังหนูไปอยู่บ่ หนูไปอยู่บ่ นะ อันนี้ต้นมะม่วงต้นมะเขือค่ะ ต้นมะพร้าวจะมีอยู่สองต้นนะคะ คือต้นนี้กับอีก ต้นนี้ค่ะปลูกไว้สองต้น มาดูมะละกอต้นนี้ อันนี้มะระนะคะต้นมะระขี้นกเกิดเองค่ะเนี่ย นี่มะละกอต้นนี้ออกลูก ลูกยังไม่โตเลยค่ะ แต่ดูยอดออกเหลืองๆแล้วไม่รู้จะเป็นยังไง ดกอยู่นะมันยังไม่ใหญ่ลูก มันยังไม่ใหญ่ไปไหนแล้วล่ะ โอ้ย ไปไหน ทำอะไร จ๋าทำอะไรลูกว้าย มาเยอะมาเยอะมาเยอะ ชอบนักหลังสวนเนี่ย ชอบแอบวิ่งออกมาหลังสวนเลย นะ ชอบแอบมา ไปแล้วเข้าป่าเข้าดงไปแล้วไปไหนอะลูก จ๋า จ๋าไปไหนไปไหนไปไหนคะไปไหนคะลูกโอ้ ค่ะเพื่อนๆโน่น ไปโน่นแล้วค่ะไปโน่นแล้วโอ้ยไปต้นมะนาวแล้ว มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ วีชอบมากคือหลังบ้านนี่แหละจะไปไหนคะลูกไปไหน ไปไหน หนูจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปดูอะไร ไปดูต้นใบเตยบ่ลูกไปดูต้นใบเตยบ่ไหนต้นใบเตยของแม่อยู่ไหน ต้นใบเตยของแม่อยู่ไหนเยอะเลยใบเตยแม่เยอะเลยค่ะนี่ เยอะเลยนะ เยอะเลยนะคะ ไหนไหนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน อ่ะสวัสดีค่ะพี่ก่อนลูกอ่ะไปละผักหวานไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ก่อนลูกสวัสดีค่ะพี่ก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่ก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายผักหวานไปแล้วค่ะ ผักหวานไปแล้วนะคะ อ่ะจุ๊บพี่ก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ